ย่อหน้าถัดไปนะครับ บอกว่าเออแต่มันก็โชคร้ายเนาะ ว่าคำแนะนำบางอย่างเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเทคโนโลยีการลดคาร์บอนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการ เปลี่ยนที่ที่ที่นะครับที่ขึ้นอยู่กับการแทนที่ การใช้ฟอสซิลเนี่ยนะครับ ด้วยเทคโนโลยีไฟฟ้านะครับ อันนี้เขาบอกว่าเออมันอาจจะ กลับไปเพิ่ม การปล่อยคาร์บอน ในโลกนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ อืมอ่ะนี้ คือตอนนี้เนี่ย ในโลกนี้เขาเชื่อกันว่าอาจเปลี่ยนจาก fossil fuel เนี่ยนะครับ fossil fuel เนี่ย ไปเป็นการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาคิดว่ามันจะทำให้ พลังงานสะอาดขึ้นนะปล่อยคาร์บอนน้อยลงนะครับ มันจะมีศัพท์คำว่า e ถ้าผมจำไม่ผิดนะ electrification นะครับ ก็คือการพยายามเปลี่ยน การใช้ฟอสซิลออกมาเป็นการใช้ไฟฟ้าให้หมด ผมมองว่ามันจะสะอาดขึ้นเช่นเปลี่ยนรถยนต์น้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเงี้ย นะครับ เขาบอกว่าอันนี้มันจะช่วยให้ พลังงานสะอาดขึ้น ช่วยให้การปล่อยคาร์บอนมันน้อยลงและโลกมันสะอาดขึ้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเออมันไม่จริงนะ ว่าจริงๆตอนที่เราหันมาใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามันอยู่ในระบบกริดที่แบบ พอเราไปใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ย ไอ้ไฟฟ้าที่มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คาร์บอนสูงขึ้นในย่าน marginal carbon เนาะ ไม่ใช่ย่าน average carbon นะเขาก็บอกว่าเออต้องคิดดีๆต้องคำนวณดีๆประเมินดีๆว่าการที่เราทำ electrification เนี่ย มันช่วยลด carbon emission จริงหรือเปล่านะครับ บอกว่าการเข้าใจที่ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยนะของการปล่อยคาร์บอนเนื่องจากการ ผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเนี่ย อันเนี้ยมันจะต้อง เอาเข้าไปไว้อยู่ในการวิเคราะห์ เทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าใหม่ๆนะครับก็คือต้องต้องคิดให้ดีแหละนะว่า เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านั้นนะจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่า มาเพิ่ม marginal carbon หรือเปล่านะครับ วิศวกรนะครับก็จะต้องสื่อสารกับสาธารณะนะว่า เออไม่ไม่ใช่แค่ การใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆที่แบบ ใช้ไฟฟ้าเป็นหลักพวกนี้เนี่ย เออมันมันไม่ได้หมายความว่าจะเป็น carbon neutral เสมอไปนะไม่ใช่ว่ามันจะเป็นกลางทางคาร์บอนเสมอไปนะ แล้วมันอาจจะมีการลงโทษทางคาร์บอนนะครับ คือการอาจจะเป็นข้อเสียด้วยซ้ำไปว่า คาร์บอนอาจจะ เพราะว่า เพราะว่าพอเราผลิต เอ่อพอเรา เปลี่ยนวิธีการผลิตไฟฟ้าหรือว่าใช้ไฟฟ้ามากขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีโทษนะครับ เพราะว่ามันไปตกอยู่ในย่าน marginal carbon factor นะครับ ไม่ใช่ย่านที่เป็น average carbon นะครับเนาะก็เนี่ยแหละครับประเด็นหลักๆของ paper นี้อยู่ในสรุปตรงนี้แหละเขาสรุปได้ดีนะ แบบรวบรวบประเด็นหลักมาเลยว่า เวลาเราจะยุ่งเกี่ยวกับการเพิ่มหรือลดคาร์บอนเนี่ย จะไปดูเอ้ยเพิ่มหรือลดการใช้พลังงานเนี่ย จะไปดูว่ามันอยู่ในย่าน average ไม่ได้ มันต้องไปดูย่านนี้ต่างหากถึงจะถูกต้องนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเห็นว่ามันชันใช่ไหมเปลี่ยนแปลงการใช้พลังงานนิดหน่อยเนี่ยกระทบต่อการปล่อยคาร์บอนอย่างมากมายเลยนะไม่เหมือนกับช่วงที่เป็น average ซึ่งซึ่งมัน based on โรงไฟฟ้าที่ใช้พลังงานหมุนเวียนซะเยอะนะครับ โอเคก็จบบทความนะครับ เป็นบทความที่ดีนะผมชอบนะ มันได้ความรู้ใหม่นะสำหรับผมเนาะก็ไม่เคยรู้เรื่องลำดับการเดินโรงไฟฟ้าว่าเขามองเรื่องอะไรกันยังไงนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องนั้นแหละที่ว่าอ๋อมันมีแง่ที่ต้องดูเรื่องการทำมาตรการพลังงานที่อาคารเนี่ย จริง ๆ มันไปกระทบย่านที่เป็น marginal carbon factor ไม่ใช่ย่าน average carbon factor นะมันก็ต้องเลือกใช้ค่าที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับ มาใช้ในการประเมินนะก็เป็นอันจบบทความนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อว่าจะเอาบทความอะไรมาอ่านกันต่อไปนะครับ